ชาติค่ะ
วัด ตูนแคท
คือหลายคนบอกเลยละค่ะบอกว่าภาพการท่องเที่ยวในช่วงเวลานี้เนี่ยเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนมันแสดงออกว่านักท่องเที่ยวเองก็
สวัสดีทุกคนด้วยครับนี่กับผม ketokung TV ครับ วันนี้ในเกมกับ เอ้ยไม่ใช่เกม Cartoon Cat เกม
โหยหาธรรมชาติกันอย่างมากก็มีการโพสต์ข้อความกัน
Roblox นะครับในโหมด สัปปะหลาดของเทเวอร์ฮิโดสันนะครับใครไม่รู้จักเทเวอร์ฮิโดสัน
ออนไลน์เก็บภาพกระเป๋าหอรูปคนเดินทางเที่ยว
เขานั้นเป็นคนที่รวบรวมสัตว์ประหลาดทั้งหมดนะครับเห็นไหมเนี่ยสัตว์ประหลาดเต็มเลยเห็นไหม
ลงทางดาวของก็ ค่ะเขาก็เลยตั้งคำถามขึ้นมาว่า เห็นแล้วท้อไหม
ซึ่งส่วนใหญ่สัตว์ประหลาดที่เขามีนะครับก็จะหลอนทั้งนั้นเลยนะครับ
หนึ่งที่หลายคนบอกว่า
ใครที่ชอบอะไรหลอนๆก็สามารถติดตามของเทเวอร์ไฮโดสันได้ search หา Google นะครับเขาพิมพ์ว่าเทเวอร์ไฮโดสัน
ตำนาน
ซึ่งใครที่รู้จัก
โรงภาพยนตร์ Stand-alone อย่างสกาล่าย่านสยาม
Cartoon Cat ก็น่าจะรู้จักเขาดีนะครับ และตัวนี้มันคือตัวอะไรกันแน่มีใครอยากรู้ชื่อหรือเปล่าที่ผมน่าจะพูดไปตั้งแต่เริ่มคลิปแล้วนะครับ
วันนี้เนี่ยจะเปิดให้บริการเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะหลังจากนี้ต่อไป
มันมีชื่อว่า
จะปิดอย่างถาวรค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเราจะเห็นภาพตั้งแต่เมื่อวันศุกร์วันเสาร์รวมถึงวันนี้ที่มีประชาชน
Cartoon Cat นั่นเองนะครับแล้ว มันมีเสียงเพลงอะไรเปิดให้ฟัง สัตว์เสียงดัง
ถ่ายรูปกันกับคนที่ทำหน้าที่ฉีกตั๋วหนังที่จะใส่สูทชุดสีเหลืองแล้วก็มีโบเนคไทเป็นโบกระต่ายติดไว้ที่คอด้วยเนี่ยนะคะแต่ละคนให้สัมภาษณ์เลยว่าเสียดายจริงๆสำหรับโรงภาพยนตร์แห่งนี้นะคะวันนี้อย่างที่เรียนให้คุณผู้ชมได้รับทราบเป็นวันสุดท้ายก่อนที่จะยุติกิจการโรงภาพยนตร์สกาล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเห็นภาพแฟนภาพยนตร์จำนวนมากเดินทางไปเที่ยวชมความงดงามไปชมภาพยนตร์หลายคนเลยค่ะที่เขาพกกล้องถ่ายรูปไปบันทึกความทรงจำเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นสวยงามจนกลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของสยามสแควร์ตลอด
เกมค้างด้วย ชิบหายแล้วกูแป๊บนึง reset ก่อนท่านผู้ชม ซึ่งคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับท่านผู้ชมต้องขอโทษด้วยนะครับพอดี ผมไม่สามารถทำคลิปยาวได้นะครับ แต่ผมจะเล่า ผมจะบอกชื่อสัตว์ประหลาดทั้งหมดของเทเวอร์ไฮโดสันนะครับบางตัวอาจจะไม่รู้นะครับ ซึ่งผมจะขั้นชื่อไปว่าตัวเหี้ยนะครับ ตัวเหี้ยเลยอะ ตัวเหี้ย แล้วเด็กหลายที่อายุถึง 5 ที่อายุ5ขวบครับอย่าไปตามครับอย่าไปพูดตามครับ
5 ทศวรรษที่ผ่านมา
เดี๋ยวกันนะกูกี่ขวบแล้ววะ
โรงภาพยนตร์
กูอายุเท่าไหร่แล้ววะ
เปิดไฟครบทุกดวงเลย
ตัวเขานี่
เพื่อที่จะให้แฟนๆ
ตัวแรกนะครับมีชื่อว่า Siren Head ครับตัวนี้สามารถปล่อยพลังเสียงที่โคตรดึกเลย
เก็บภาพที่ระลึกกันอย่างสวยงาม แล้วก็มี งานมีข้อความซึ้งๆบริเวณด้านหน้าทางเข้าก็มีการ
นี่แหละเหตุผลที่ผมต้องไปเสียเกมนะครับ ตัวที่สอง Cartoon Cat
แจกตั๋วที่ระลึกให้กับแฟนๆเป็น
เฮ้ย มึงเอาเหรอ
ชิ้นสุดท้ายจากสกาล่าด้วย
ไอไส้เดือนไอไส้เดือนมึงเอาเหรอไอไส้เดือน
ในโลกโซเชียลเราจะเห็นภาพแฟนๆเขาโพสต์รูปหน้าโรงหนังในบรรยากาศต่างๆ
เอาเหรอไส้เดือน ตัวที่สาม
กัน
Cartoon Cat ตัวที่สามตัวเหี้ยนะครับ
แต่ก็เน้นย้ำเรื่องของการอำลาอาลัยแสดงความคิดเห็นกันมาก็เยอะนะคะว่า
งู มอสแมนนะครับหนองสะพาน
ถึงแม้สกาล่าจะหยุดชีวิตการเป็นโรงหนังไว้ที่ 51 ปี
ตัวเหี้ย Cartoon Dog
หวังว่าอาคารสกาล่าจะยังคงอยู่ณที่แห่งนี้ต่อไป
ตัวอะไรไม่รู้ Chicken นะครับ ที่เหลือก็ข้ามไปเลยนะครับ
รวมถึงบางคนที่ซื้อตั๋วดูหนังรอบสุดท้ายไม่ทันเนี่ยเขาก็มาหาซื้อตั๋วจากคนที่ปล่อยขายด้วยจากการพูดคุยสอบถามแฟนภาพยนตร์ส่วนใหญ่เขาบอกว่าเขามีความผูกพันกับโรงภาพยนตร์แห่งนี้ตั้งแต่เด็กๆอะค่ะแล้วเขาก็รู้สึกใจหายกับการปิดตำนานโรงภาพยนตร์ที่มีความเก่าแก่และสวยงามแห่งนี้ค่ะ
นักเก็ต บิ๊กชาลี ดอ ไซเรนโคมไฟนะครับ พิก กี้ แล้วมนุษย์พุทธ ผู้หัวกลับด้านครับ แต่เขาทำหน้าอะไรไม่รู้ XD XD แล้วมี game pass ด้วยครับไก่ KFC น่ากินว่ะ ทุกคนครับที่ดูคลิปนี้อยู่ดูเยอะๆนะครับ เพราะนี่เพราะผมมันจะได้สร้างคลิปยาวๆเหมือนคลิปแรกที่ผมสร้างนะครับแล้วอาจจะมี ketokung TV มาเกี่ยวด้วยก็ได้นะครับ ติดตามได้เลย นะครับ ผม จะเรียกให้ ketokung TV มาทำช่องด้วยนะครับ รอก่อนนะครับ
ไม่อยากจะให้เลิกกิจการไปเลย
โอเคตายแป๊บ
ค่ะก็เช่นเดียวกัน
แล้วเวลาตายเอฟเฟกต์โคตรเท่ดูดิแม่งเลือดออก เลือดออกมันเท่เลยวะซาดิสมากกว่า
ให้สัมภาษณ์ไว้ว่ารู้สึก
เฮ้ยอัตมา
ที่งานที่รักเท่าชีวิต
อัตมา
ตอนนี้ต้องยุติ
หลวงพ่อหลวงพ่อครับ
และแต่ละคน
หลวงพ่อ
ที่นี่
หลวงตู่เอาเรียกกันนะกัน กูถูกจับเข้าคุกอีก ไอ้ชัดเด้ย เฮ้ยหลวงพ่อหลวงพี่หลวงพ่อหายไปไหน หลวงพ่อหลวงพี่กำลังจะไปไหน ไม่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 ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปละ ถ้าเสียงดูหูของ Siren Head นะทำให้คนดวกหู ทุกคนต้องคิด Siren Head ใหม่นะครับ Siren Head เขากำลังจัดปาร์ตี้อยู่นั่นเอง มีใครอยากฟังเสียงเพลงมั่ง ได้นะครับเพลงนี้ขอบอกเลยว่าทุกคนต้องตายแน่ๆ
และ5 กรกฎาคม
และนี่ก็คือเหตุผลที่ผมต้องปิดเสียงเกมอีกรอบนึงครับไม่รู้จะพูดซ้ำทำไม
ปิดให้บริการอย่างถาวรต่อไปนะคะโรงภาพยนตร์
ketokung TV เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาทำช่องต่อนะครับพอดีเขาทำคลิปน้อยนะครับช่วงนี้เขานั่งติดเกม Free Fire อยู่ที่บ้านนะครับ เขาจะเล่นโหดนะครับ ครับแล้ว อีกอย่างคือเขาจะเล่นอาร์ล็อกนะครับใครเจอคนเล่นอาร์ล็อกก็ระวังด้วยครับเผื่ออาจจะไป ketokung TV ก็ได้นะครับไม่ใช่ซีกาแล็กซี่ดราก้อน พูด ketokung TV หลายรอบอะ จำช่องพี่ตัวเองไม่ได้ใช่ไหมนะ
สัปดาห์นี้นะคะนอกจากจะเป็นวันหยุดยาวแล้วยังเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาด้วยค่ะวันนี้วันอาสาฬห
ทุกคนอาจสงสัยนะครับว่า intro คลิปของผมหายไปไหน
ครอบครัวเลยนะคะ
พอดีนะครับผมเผลอทำหายไปนะครับขอโทษด้วยนะครับทุกคนคงจะด่าว่าอีพี่ไอ้น้องทำไมมึงเนี่ยทำไมมึงแบบขี้ลืมจังเลยทำไมมึงโง่จัง มึงไปทิ้งอะไรมันเหงมือ ทุกคนอย่าด่ากันในช่องผมนะถ้าจะด่าก็ไปด่ากันในคอมเมนต์นะไฟ
ก็คือต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างนะคะขณะเดียวกันวัดดังในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะเขาก็มีกุศโลบายอยากจะเชิญชวนประชาชนว่า
ถ้าทุกคนได้ยินเสียงรบกวนต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีผมไม่สามารถลดเสียงรบกวนเหล่านั้นได้นะครับ
ต่างๆภายในวัด
ต้องขอโทษด้วยนะครับ
อนามัยเช่นเดียวกันค่ะพาคุณผู้ชมไปดูกันนะคะสำหรับ
ไม่เปิดหนังผีไม่ให้ดูเลยฉัน
เชียงใหม่ที่วัดคันธารามหรือว่าวัดทุ่งอ้อนี่เป็นภาพ
ตอนนี้ครับถึงเวลาของการแดนซ์นะครับแต่ผมจะไม่พูดเลยนะครับเพราะผมจะเปิดเสียง Siren Head นะครับ
หลายตัวการ์ตูน
แต่ทุกคนไม่โมโหไอ้สัตว์
นะคะจากการ์ตูนเรื่องดราก้อนบอล
ทุกคนก็จะบอกว่าผมไม่ชอบเปิดเพลงเสียงดังในห้องใช่ไหมครับ
จิตสำนึกให้ประชาชน
ไม่ใช่
ศาสนิกชน
กีไม่มีสิทธิ์ มาบอกว่าฉันเปิดเพลงเสียงดังนะกันคนละเรื่องละ
น่ารักอยู่แล้ว
คนละช่องละซ้ำอีกคำ
ยิ่งน่ารักขึ้นไปอีกเห็นแล้วก็
ทำไม่หรอ
ยิ้มละค่ะ
เอาคำนี้มาจากไหนวะ
ตอนที่นอนพักผ่อนแอบ
ไอ้พอง
อนามัยเช่นเดียวกัน
ไอ้สัตว์ไอ้ควายไอ้อะไรโอเคพูดละ คนดูไม่จะรำคาญตายละ
ท่านเปิด
ไอ้สัตว์
ว่าในช่วงเทศกาลวันหยุดเข้าพรรษาและวันอาสาฬหบูชา
โอเค ใกล้จะจบละเราผมจะเปิดเสียง Siren Head ในประมาณ1 2 3ไปครับ
และ
ใครที่ไม่สามารถรับได้ผมจะเตือนนะครับว่าผมจะเปิดเสียง Siren Head ในคลิปนะครับ ซึ่งผมจะทำคลิปต่อไปเป็นเสียงเพลงของมันนะครับเป็นเสียงของมันเลยอะ จนจบคลิปนะครับ ใครที่อยากฟัง ใครที่อยากอัดมาใส่หูตอนนอนก็ใครที่ไม่อยากนอนหลับก็นี่นะครับ ก็ใช้เลยนะครับ คืออัดเสียงคลิปของผมที่เปิดเสียง Siren Head แล้วมาใส่หูแน่นอนครับนอนไม่หลับแน่ๆครับเสียงไม่คูดดังเลย อย่าเปิดดังจะเกินไปนะครับเดี๋ยวโดนแม่ด่านะครับ ว้าวตอนนี้ผมฟังหลวงพ่ออยู่นะครับ ว้าวพูดจาลบหลู่ด้วยไอ้สัตว์
ที่นั่นเราไม่
โอ้โห
ใส่ พอเรามาที่วัดเราเห็น
ไปแล้ว
ขนาดตุ๊กตายังใส่เลยนั้นเราเป็นมนุษย์ เราไม่รักตัวเองไม่ป้องกันตัวเอง ถ้าเรา ไม่รักตัวเองเราไม่ใส่ก็จะเป็นอันตรายกับเรา และก็ฝากให้ญาติโยม
จากเชียงใหม่ค่ะ พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะวันนี้
ผมจะไปแล้วขอตัดแป๊บนึง
เดินทางไปทำบุญที่วัดอย่างคลายล็อก
นะครับ ขอตัดกัน เรียบร้อยครับท่านผู้ชมตอนนี้มืดตื้อเลย
สามารถที่จะเปิดได้นักท่องเที่ยวเดินทางได้อย่างอิสระมากขึ้น
ตอนนี้ครับ
ดังนั้นก็มองว่าประชาชนอาศัยโอกาส
ผมอยู่บ้านจุดนะครับที่น่าสงสัยมากๆเลยนะครับว่าที่นี่มาได้อย่างไร
พามาท่องเที่ยวกันมาทำบุญกันนี่แหละค่ะ
ตอนนี้ผมจะไปเสียงของ Siren Head นะครับ
ขณะที่พาณิชย์จังหวัดชัยนาทเตือนค่ะเตือนไปยังร้านขายสังฆภัณฑ์ในพื้นที่ว่า
ใครที่ไม่อยากฟังนะครับก็รีบปิด เสียงได้เลยนะครับ ใครที่อยากฟังก็รีบฟังเลยนะครับเสียงมันดังมากๆเลยนะครับใครทนไหวก็รีบทนนะครับโอเคนะครับ
สังฆภัณฑ์ที่วางขาย ต้อง ป้ายแสดงราคาที่ชัดเจน พร้อมกับรายละเอียดของ
ผมกำลังจะระเบิดใน 0.3 วินาทีนะครับกำลังจะเปิดแล้วนะครับ
ในกรณี เป็นช่วง